ติ๊กต็อก แนวความคิดทางการเมืองที่จะทำเพื่อประชาชนเนี่ย แต่ละคนก็คิดว่าตัวเองแน่ทั้งนั้น ผมเองในฐานะรองเลขาธิการพรรคการเมืองคือพรรคมวลชนก็เคยเสนอ ตอนหาเสียงเลือกตั้ง ในกรุงเทพมหานครนี่นะครับ บอกว่าประเทศไทยสาเหตุแห่งความยากจนข้นแค้นของประชาชน ก็เพราะว่าคนรวยสิบคนนะครับขโมยที่ดินไปแล้วเก้าสิบไร่ ถ้าที่ดินทั้งประเทศมีร้อยไร่ ตรงนี้พูดมาหลายครั้งแล้ว ก็เพราะว่าประมวลกฎหมายที่ดินในยุคจอมพลป.สร้างไว้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตั้งแต่มาตรา สามสิบสี่ ถึงมาตรา สี่สิบเก้า เขาจำกัดการถือครองที่ดิน ร้อยไร่ ห้าสิบไร่ ห้าไร่ หนึ่งไร่ ให้แก่ประชาชนเท่านั้น ถ้าเกินหนึ่งร้อยไร่ก็ต้องขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แก รับจ้างรัฐประหารครั้งที่สองนะ โดยพวกคนจีนนั่นแหละสีเทามหาเศรษฐีที่อยู่ใกล้ชิด ก็ยุยงส่งเสริมว่าออกประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ สี่สิบเก้า ลงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสอง งดใช้บังคับประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา สามสิบสี่ ถึงมาตรา สี่สิบเก้า จากนั้นมาแล้วครับตระกูลเจ้าสัวทั้งหลายที่อยู่ใกล้ชิดพรรคการเมืองซึ่งจอมพลสฤษดิ์สนับสนุน ก็กวานซื้อที่ดินกันยกใหญ่เลยครับ หมื่นไร่พันไร่ทำกันทั่วประเทศทุกวันนี้พี่น้องประชาชนก็รู้ตระกูลเจียรวนนท์ตระกูลสิริวัฒนภักดี ตระกูลไอ้ตู้ห่าวซึ่งได้สัญชาติจากที่ไปวิ่งเต้นกระทรวงมหาดไทยอนุมัติมาด้วยเงินจำนวนมาก ไอ้ตู้ห่าวเป็นสัญชาติไทยขุนสาเป็นคนสัญชาติไทยก็สามารถที่จะซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ กี่หมื่นไร่ก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้มาอีกแล้วธรรมนัสพรหมเผ่าสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ซึ่งต้องการจะให้ประชาชนคนยากคนจนเนี่ยมีที่ดินไว้ทำกินเกษตรกรเท่านั้น กฤษฎีกาก็ตีความแล้วถ้าคนรวยไม่ได้ วันนี้คนไทยลืมแล้วอะครับท่านที่เคารพเพราะว่าอิทธิพลของสื่อมวลชนที่ออกข่าวโฆษณา ไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วก็สสทั้งหลายสวทั้งหลายมันก็มีความรู้เรื่องนี้ จะห้าสิบปีหกสิบปีแล้วพี่น้องเห็นไหมไม่มีใครคิดยกเลิกประกาศคณะปฏิวัติจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ฉบับที่ สี่สิบเก้า ลงวันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าศูนย์สอง แถลงชัดสสไอ้บุ๊กมีห้าร้อยไร่ห้าร้อยล้านที่ดินเป็นห้าร้อยแปลงใครต่อใครทุกคนแหละครับที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรมันก็เป็นพวกลูกหลานตระกูลอีลีทตกทอดมาจากปู่ทวดมันที่จอมพลสฤษดิ์เกื้อหนุนเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยนี่เราไม่ต้องพูดถึงจีนสีเทาแล้วเขามาวิ่งขอสัญชาติ พอมีเงินมากๆจากเงินโกงเงินอะไรก็ไม่รู้ก็ซื้อที่ดินได้หมด พรรคเพื่อไทยที่กำลังจะล่มสลาย ก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้ให้รางวัลประชาชน